เบิ่งบรรยากาศ แดดร่มลมตกนะครับ อันนี้ก็งัว อันนี้ก็คน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าติ๋ม ป้าติ๋มเฮ็ดหยังมื้อนี้
ไปเก็บผักขี้ขมมาแล้วก็มาซ่อม
พู้นแล้ว
ซ่อมเพื่อแกง ใส่ปลาค่อน้อย
พู้นแล้ว
บ่มีปลาค่อใหญ่
โอ้ เห็นบ่บรรยากาศ อั่น เลานั่งซ่อมผักขี้ขมครับ กับบรรยากาศดีดี อั่น ไปเก็บผักมาแต่ไสบัดนี้ยาย
อยู่หลังบ้าน อยู่ทุ่งนาหลังบ้าน
เอ้าอยู่ทุ่งนาเรานี่
เออ
เอ้า
มันเริ่มมีแล้ว แต่ว่ามันก็อยากแก่ เพราะว่ามันมีปลาปลาย
เออ
มี มีบ่หลาย บ่หลายคือไปเก็บแต่ก่อน
เอ้า แต่ว่าก็งามอยู่เดะเนี่ย
งามอยู่ ก็ได้เลือกเอา แต่ว่าเราสิ อันนี้บ่ได้เอาไปขายเนาะ อันนี้
อืม
เอามาแกงให้ผู้เฒ่ากิน เราก็ต้องแต่งเอาแต่ยอดมัน
อ๋อ เอามาแต่
ไม่
ว่าสิแกงให้ยายกินบ่
อ่า ไม่จำเป็นต้องสวย คือเด็ดเอาที่อ่อนๆ แล้วเอาแต่ใบก็ได้นะทิ้งไป
อืม
สันดอก
อืม พู้นน่ะพู้นน่ะ
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
คำแพง
อั่นโต
คำแพงมาหาแม่เอา
ตัวนี้ชื่อคำแพงเด้อครับ
คำแพง
ตัวนี้ชื่อคำแพง เบิ่งมันมาแล้ว
คำแพงจะกินที่แกงขมไหมลูก อ่ะ แม่ให้หนูกิน
พู้นน่ะ
ไม่ อันนี้ของคน
งัวเพิ่นก็ดาย
งัวกับเว้าไทยเด้อสิบอกให้
งัวก็เว้าไทย งึดหลาย
บ่เงิด แล้วเฮาให้ความเอ็นดูเขา ให้ความเป็นกันเองกับเขา เขาก็แพงเฮา
จักปีแล้วตัวนี้งัว
ยังไม่ถึงห้าเดือน แม่นบ่ เมษา พฤษภา มิถุนา เอ้ย ไม่ใช่พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา อ่ะ แปดเดือนแล้ว อีวึง
พอขายแล้วตัวนี้ <laughs>
เอาละ
พู้นน่ะมันไปแล้ว ไปแล้ว
ปีหน้าได้ยัง
โอ้ย ทุกคนเลย อั่น บ่ได้มีโอกาสเข้าไปติดตามปลาอยู่ อั่น ปลาอยู่คลองไส้ไก่ คลองแม่ใหญ่หลอดเลย ยายติ๋มไปแวะเบิ่งแล้วบ่
ไปแล้ว
เป็นจั่งใดยาย
ตายอยู่แต่บ่หลาย
ฮะ
แต่ตื่นขึ้นมากินเหยื่ออยู่ ลูกน้อง
ก็ ก็ก็มีหงายท้องอยู่แม่นบ่
มีรอยไอ้ฟูขึ้นมา
เอ้า
อันลูกน้องเพิ่นไปเปิดน้ำใส่แอ่งให้เพิ่น
ลูกน้องใด
ลูกน้องยายหลอด ไปเปิดน้ำใส่ใส่ใส่บ่อไอ้ใส่ไก่เพิ่นนั่นล่ะ
เออ
บัดละลืมปิดบาดนี้ น้ำ
ล้น
เอ้ยบ่แม่น ปิดแล้วบ่ได้เอาสายยางออก น้ำมันก็เลยดูดขึ้นสระ
มันเลยดูดคืน ก็เลยดูดปลาออก
ปลาก็เลยบ่ออกแต่ว่าน้ำมันออกจากปลา
อ๋อ น้ำลด
น้ มันออกจากป่า ตื่นมื้อเช้ามาเราจั่งไปเห็น
อืม
ใครอยู่ป่าบ่
ใครอยู่บ่ตายหลายเนาะ
อืม บ่ตายหลาย
เออ เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิ อั่น เข้าไปถ่ายมาให้เบิ่งอีกเด้อทุกคนเพราะว่า
อีกสิบห้ามื้อ เลาให้ไปเบิ่งข้าว
เข้าไส
ข้าวตกกล้าไว้
อยู่ อั่น บ้านนั้น
อยู่นาเลาหั้นล่ะ
แม่หลอดก็เฮ็ดนาปัง
เฮ็ดนาปังตกกล้าไปซ้ำ เพราะว่าเอาไปหว่านบ่ได้
อืม เบิ่งพู้นน่ะ งัวเพิ่นก็ลายคือ อั่น เป็นงัวลายจุดแหมทุกคน
ไม่ พันธุ์มันพันธุ์บราห์มันแดง แต่ทีนี้เขาก็อาจจะส่งลูกไม่ดี น้ำเชื้ออาจจะไม่ดี
อืม พันธุ์หยังเกาะ บราห์มันแดง
บราห์มันแดง บัดนี้แม่ขาว ลูกเลยออกมาด่าง
เออ
แต่ไม่เป็นไร เขาจะเป็นยังไง เขาก็คือวัวเรา
ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวเมีย เขาขี้อ้อนด้วย ฮันเด
พู้นน่ะ เอาฮอดผักให้งัวกินทุกคนเอ้ย จ้างมันคือสิกินมันขม
แม่มันกินอยู่เด้
บ่
มันหากินนำทุ่งนาอยู่
อืม
อันนี้ผักแกงส้ม แกงใส่ด้วยกัน รสชาติมันก็กลมกล่อม
อืม เห็นบ่ทุกคน บรรยากาศดีดี ผู้ใดอยากมากางเต็นท์ก็มากางเด้อครับเด้อ เอาเต็นท์มาเอง เอาเต็นท์มาเอง ผู้ใดอยากมากางก็มากาง งัวก็มีให้ขี่ให้เบิ่ง
ไปรับอยู่บ่
<chuckles>
บอกเขาเจ้าเอาเต็นท์มาไปรับเขาเจ้าอยู่บ่
อืม เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิมานั่งแกงให้เบิ่ง ให้ อั่น เบิ่งกันแล้วก็ชวนกันกินเด้อพี่น้องเด้อ อั่น ผักขี้ขมเนี่ย มื้อวานนี้เบิ่งช่องหนึ่ง ยายอันหนึ่งก็แกงสู่ลูกกินใส่ปลาข่อใหญ่ เลาซดน้ำเอาซดน้ำเอาที่ อั่น ส่งให้เจ้าเบิ่งอะนะ
แต่เลาบ่ใส่พริกบ่ฮึ
เออ
เลาบ่ตำ เลาตำ เลาเลาหั่นตะไคร้
ก็ จัก อันนั้น อั่น บ่ได้เบิ่งคัก ก็สิบ่ใส่บ่ บ่ใส่มันคือสิแซ่บ มันก็ต้องใส่บักพริกแหน่ล่ะเนาะ หน่อยหนึ่ง
เลาก็บอกว่า อันนี้มีตะไคร้ มีใบมะกรูด แต่ถ้าใส่ใบมะกรูดนี่มันบ่เข้ากันเดะ กับน้ำปลาร้านี่
อืม สูตรไผสูตรมัน สูตรไผสูตรมันเนาะทุกคน มักแบบใดถูกลิ้นแบบใดก็เฮ็ดไปโลดล่ะ
แต่เรากิน
อืม
ของเรานี่บ่ต้องใส่หยังหลาย
เดี๋ยวมื้อหลังจั่งสิให้เบิ่งเด้อ อั่น ทุกคนเด้อ ตำโป่งเป่งโป่งเป่งอยู่นี่ล่ะ รอชายทุ่งนี่ล่ะ
โอ้มื้อนี้ใส่หมากบวบนำแซ่บแซ่บ
อืม
เออ อยากกินอีก
อั่น ป้าติ๋มเลามี อั่น มาอัปเดตตั่วครับ เขาสิเอาโรงสีมาส่งเลามื้ออื่น แม่นบ่
แม่น
เออ เขาสิเอาโรงสีมาส่งเลามื้ออื่น เดี๋ยวสิ อั่น ถ่ายคลิปโรงสีให้เบิ่งเด้อครับ ว่าโรงสีเลานี่มันสิเป็น โรงสีจั่งใดรูปลักษณ์แบบใดทำงานแบบใดเด้อครับเด้อ
อยากรู้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ โอเค ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้ว เดี๋ยวป้าติ๋ม
เตรียมอาหารเย็นให้ยาย
เออป้าติ๋มก็สิไปเตรียมอาหารเย็นให้ยายเด้อครับเด้อ เอาป้าติ๋ม
ได้แล้วแกงหนึ่ง
ลาลาทุกคนซะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ป้าติ๋ม
โอเค ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ